สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐจะมาทำ แหนมค่ะ ไทยรัฐจะมาทำแหนมก็มีข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็มีหนังหมูด้วยวันนี้ไทยรัฐก็จะใส่ไทยรัฐจะทำไม่มากนะคะ ไทยรัฐทำไปชุดหนึ่งแล้วแต่ตอนนี้ก็มีเขาเรียกอะไรอ่ะ อันนี้ค่ะ หนึ่งหัวสองหัวค่ะ สองหัว อันนี้เป็นครึ่งกล่องนะคะครึ่งกล่องของอาจจะไม่ถึงครึ่งกิโลหรือเปล่าก็ประมาณนั้นนะคะ ไม่ถึงหรอกเพราะว่ากล่องใหญ่ น่าจะไม่ถึง ไทยรัฐได้ทำไปหน่อยนึงแล้วนะแล้วเราใส่เกลือด้วยนะคะ ใส่เกลือ เราก็กะเอาค่ะดูว่าเนื้อหมูเรามีเท่าไหร่ไทยรัฐไม่มีผงแหนมจะลองทำดูให้มันกินได้ นะคะโอเค แล้วก็เราใส่ผงชูรสด้วย ดีไหมคะ ผงชูรสโอเค ผงชูรสแล้วแต่เราเลยค่ะ เราชอบเยอะเราก็ใส่เยอะใส่2ช้อนก็กัน ผงชูรสนะคะ แล้วก็เราขยำ เราคิดว่าขยำให้เข้ากัน นะคะ เห็นไหมคะ แล้วไม่มีถุงมือเพราะว่าถุงมือไม่ได้ซื้อมันไปซื้อแล้วมันซื้อไม่ได้ค่ะ มันหมดหรือไงไม่รู้ นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ พอขยำเราต้องขยำให้ได้ที่ก่อนเนาะ ใส่สองช้อนโต๊ะแล้วใส่ข้าวไปด้วยเนี่ย ใส่ข้าวไปเลยค่ะถ้าเราใส่ข้าวไปเลย ข้าวเหนียว พูดพร่ำทำเพลง ก็คั้นเข้าหากัน แล้วเพิ่มเกลืออีกนิดนึง นะคะ นี่ค่ะก็คั้นเข้าหากันจะทำไม่มีกี่นาทีเห็นไหม นะคะแล้วก็คั้นเข้าหากัน ครั้งหน้าจะซื้อผงแหนมเรามาทำให้ดูนะคะครั้งนี้ลองทำแบบธรรมชาติก่อนนะคะ ธรรมชาติก็หมายถึง โบราณบ้านเราทำแบบนี้กันเนาะไม่ใส่อะไรมากหรอกค่ะที่จริง เวลาที่เขาทำเขาก็ทำแต่ข้าวเหนียว เห็นไหมคะทำโบราณโบราณนะคะ ไม่เฮ็ดอันส้มหมูโชว์ค่ะ ส้มหมูนะคะส้มหมู นี่ค่ะเราก็คั้นเข้าหากันเสร็จแล้วใช่ไหมคะใส่หนังหมูที่มีอยู่ อันนี้มันคงเยอะไปเราก็จะไม่ใส่หมดนะ เห็นไหม ก็ใส่หนังหมูลงไป ใช่ค่ะ มีหนังหมูช่วงนี้ต้องใส่ นี่ค่ะ ใส่หนังหมูแล้วขยำเข้าหากัน นะคะ ก็ได้แล้วค่ะ อยากให้เห็น ขยำเข้าหากันแบบนี้ค่ะ ขยำขยำ ใส่อีกสักหน่อยก็ได้ในหนังหมู นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไทยรัฐจะคั้นไปอีกนะคะ แต่ตอนนี้หมายถึงว่า เห็นไหมคะ เราคั้นได้ที่แล้ว เราก็ ใส่หนังหมูอีกสักหน่อย โอ้ย sorry ใส่หนังหมูเพิ่มนะคะ ทีนี้เราไทยรัฐจะให้มาดูที่ไทยรัฐคั้นเสร็จเห็นไหมคะ เราคั้น ส้มหมูเนี่ยเขาต้องคั้นด้วยค่ะ เพิ่นว่าถ้ามันก็จะบ่เอิ้นส้มหมูใช่ไหมคะ มันต้องคั้นคั้น บีบเข้าหากันเดี๋ยวก่อน ไทยรัฐจะให้ดูนะเห็นไหม ถ้าเราอัน พริกเนี่ยตอนที่เราห่อเราค่อยใส่ ตอนนี้ไทยรัฐเสียบไว้ให้ดูว่าเราใส่พริกเข้าไปในตรงนี้ใช่ไหมคะ ไทยรัฐจะมาให้ดูว่าไอ้ที่ไทยรัฐคั้นแล้วไทยรัฐทำไปเมื่อกี้นี้นะคะ อันนี้เพิ่งทำเสร็จนะคะ แต่ไทยรัฐทำใส่กระปุก พี่สาวไทยรัฐบอกว่าทำใส่กระปุกลองดู ครั้งแรกเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูเวลามันเป็นนะคะส้มหมูไทยรัฐนะคะ นี่ค่ะ ใส่กระปุกเลย เป็น <laughs> กระปุกของ นี่ค่ะไทยรัฐเอามาใส่แล้วก็ปิดไว้นี่เป็นส้มหมูนะคะ เนี่ยชุดหนึ่งที่ไทยรัฐทำไปนะคะ เพื่อไม่การเสียเวลาไทยรัฐก็ อันนี้มันเหลือหน่อยหนึ่ง เห็นไหมคะ เฮ้ยส้มหมูค่ะเป็นแล้วเนี่ย อันนี้คั้นได้ที่แล้วนะคะ อันนี้จะคั้นต่ออีกนิดนึงเนาะ แต่อันนี้คั้นเสร็จแล้วไทยรัฐจะห่อให้ดูตรงนี้เลยเนาะ ว่าเป็นยังไง ห่อค่ะห่อ อันนี้จะห่อใส่ถุงพลาสติกนะคะ จะทำสองแบบ เดี๋ยววันนั้นมันเป็นแล้วช่วยจะเอามาว่าไงเนาะ เขาห่อยังไงล่ะ ว่าอันนี้มาห่อยังไง เราต้องใส่พริกลงไปด้วยนะ แล้วก็ไม่ค่อยเก่งนะ อยากจะทำให้ดูให้นี่ พอเราคั้นได้ที่อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ อันนี้คั้นได้ดีแล้ว ก็มาห่อ เดี๋ยววันที่เป็นจะเอามาโชว์นะคะ แต่วันนี้ให้ห่อ <laughs> โอเค เราใส่พริกเข้าไปค่ะ ป๊าดมาสิอันใหญ่แค่นี้ ว่าจะทำอันเล็กๆอยู่เนี่ย โอเค เรายัดไส้เข้าไปเลยค่ะ เพื่อไม่การเสียเวลา ไม่ใส่พริกก็แล้วแต่จะใส่พริกก็แล้วใช่ไหมคะ ยัดเข้าไปค่ะ ยัดเข้าไป สองลูก เราจะไปซื้อพริกใหม่อยู่นะ เห็นไหมคะ โอเค หลบไปก่อน มันเนียงจังหน่อยจะเบิด <laughs> ใช่ไหมคะ เดี๋ยวสมุนไทยรัฐก็จะเสร็จแล้วเนี่ย หวังว่ามันคงจะโอเคนะถ้าไม่อยากทำนานนาทีนะ รวบรัดตัดตอนให้ แล้วก็ไม่ได้เข้าไปดูด้วยนะว่าเขาห่อกันยังไง เอางี้เลยค่ะเอาให้แน่นๆ คิดว่า เอายาวๆใช่เหรอเนาะ <laughs> ส้มหมูมันก็ต้องแน่นๆบ่แม่นบ่ค่ะ เห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหม โอ้ยอยากโซก็อยากโซ เนี่ยค่ะแล้วจะทำแบบนี้ ก็ห่อไปเลย ห่อแค่ถุง ไม่สวยก็ช่างมันค่ะขอให้มันกินได้ก็โอเคเนาะใช่ไหมคะ โอ้ยปั่นเมียทหารมือนี้ <laughs> ใส่สูททหาร <laughs> เย้ เห็นไหมคะ ยาวขนาดทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งใหญ่ทั้งยาวเห็นไหมคะ เอาของใหญ่ๆอย่างนี้แหละค่ะโอเค เขารัดอย่างนี้ไหมเนี่ย ยางนี่ก็ซื้อมาจากบ้านเรานะคะเนี่ย สีแดง นี่ค่ะเขารัดกันกี่อัน อันนี้จะแบบหนึ่ง แล้วจะเสร็จแล้วค่ะ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่รัดสัก3 อันเนาะ เห็นไหม ได้แล้วเนี่ย รัดประมาณนี้ก็พอจะรัดสักอีกอันหนึ่งเหรอ มันจะหลายอันเกินไหม3 อันก็พออีกอันนึงก็แล้วกันเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะรัด มันก็จะได้แน่นๆเห็นไหมคะเป็นแหนมแล้วเนี่ย แล้วเรามีแหนม2 แบบ <laughs> เดี๋ยววันที่เป็นเราจะมาให้ดูนะคะนี่ก็เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็แหนมนะคะ โอเคนะเดี๋ยวไทยรัฐจะ ให้ดูใกล้ๆแล้วก็โชว์อันนี้จะห่อใส่ อีกอันหนึ่ง แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาห่อ นี่ค่ะ ได้แล้ว แหนมไทยรัฐเดี๋ยววันที่เป็นจะมาบอกนะคะบ๊ายบายค่ะ